โอเคครับ ก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับผมในรายการ Bang Gamer TV ครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมารีวิวแอปTalk Talk นะครับ ก็เข้าไป Store นะครับ พิมพ์ไปว่า Talk Talk ครับ นี้นะครับ Talk Talk พิมพ์ไปครับ นี่ครับ แล้วคุณจะเห็นมันอยู่อันแรกนะครับเนี่ย ซึ่งที่จริงมันมีในคอมใช่ไหมแต่เขาก็ได้ย้ายมาอยู่บน iOS แล้วตอนนี้ อะไรอะเขาทำให้มันย้ายมาอยู่ใน Android นะครับ โอเคก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ ตอนนี้เป็นแอปจริงครับ เดี๋ยวเข้าให้ดูเลยครับ ตอนนี้บ้านใครฝนตกบ้างครับ โอ้ยอากาศหนาวมากนะครับ ตอนนี้นี่ซุดอยู่ในผ้าห่มเลยนะครับ โอเค ก็จะให้ดูคนไหนดี นี่นะครับเข้ามาคุณก็ล็อกอินกับ Garena ของคุณนะครับ โอเคใส่ ID กับ password คุณไปนะครับ โอเค ไปดูพี่นี้แล้วกัน ดีเจไมค์หรือเปล่า มิก พอเดี๋ยวตีลิขสิทธิ์ แล้วครับก็มีประมาณนี้แหละครับ Talk Talk นะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้นะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเคก็เดี๋ยวไปดูพี่นี้แล้วกันนะครับ เฮ้ยเขาผิดคน ก็สามารถขยายได้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับ งั้น ก็มีแค่นี้แหละครับ งั้นคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย